เนื่องในวันคล้าย พระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติในวันนี้ข้าพระพุทธเจ้านางกนิกาวัฒนกนกธรรมพร้อมด้วยคณะครูโรงเรียนสอนภาษาและวัฒนธรรมไทยณนครเจนีวา ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงณที่จุดนี้ต่างน้อมสำนึกจิตตั้งมั่นเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลา 70 ปีที่ทรงครองสิริราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักรด้วยทศพิธราชธรรม พระราชกรณียกิจนานับประการที่ทรงทุ่มเท กำลังพระวรกาย พระสติปัญญาเพื่อดับทุกข์ร้อนแก่ปวงประสบนิกร และก่อให้เกิดคุณอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ พระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาอันเปี่ยมล้นในพระราชหฤทัย ประจักษ์แจ้งและประทับอยู่ในดวงใจปวงประชา นับเป็นบุญของปวงข้าพระพุทธเจ้าที่ได้มีชีวิตอยู่อย่างผาสุกร่มเย็นบนพื้นแผ่นดินไทย ภายใต้ พระบารมีของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณธรรมอันประเสริฐ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงเหล่าประชาชนชาวไทยปวงข้าพระพุทธเจ้าขอสืบสานพระราชปณิธาน ด้วยความจงรักภักดีจะยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม รักษาชาติบ้านเมืองและสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนทั่วไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ปรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิระพระ บริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร